ผัดไทยรถด่วนกุ้งสด ที่ว่าเป็นรถด่วนก็เพราะเราไม่ต้องมานั่งทำน้ำผัดไทยเอง เราใช้น้ำผัดไทยสำเร็จรูปตามซุปเปอร์มาร์เก็ตได้เลยค่ะ ผัดไทยให้ดีจะต้องผัดทีละจานนะคะ เรามาดูส่วนผสมของเรามีดังต่อไปนี้ เส้นเล็ก ถั่วงอก เต้าหู้เหลือง กุ้งสดตัวใหญ่ กุ้งฝอยแดงตัวเล็กจิ๋ว ไข่ไก่ ไชโป๊ หอมแดง ใบกุยช่าย ถั่วลิสง ตำ น้ำผัดไทยของเราวันนี้ใช้ยี่ห้อโลโบ ผสมด้วยน้ำปลา น้ำตาล น้ำมะขามเปียก พริกป่นเล็กน้อย เริ่มทำกันได้เลยค่ะ เริ่มจากการผัดกุ้งสดตัวใหญ่ ในขณะที่ผัดกุ้งเนี่ย เราใส่น้ำซุปลงไปนิดนึง เพื่อที่จะเอาน้ำซุปกับกุ้งผัดเนี่ยไปใส่ตอนที่เราใส่ส่วนผสมอื่นๆ พอผัดกุ้งเสร็จแล้ว ก็ตักใส่จานพักไว้เลยค่ะ พักไว้รวมกับน้ำกุ้ง หลังจากนั้นก็เจียวหอม พอเจียวหอมเสร็จก็ใส่เต้าหู้เหลือง ถั่วงอก ใบกุยช่าย เส้นเล็ก และส่วนผสมอื่นๆ มีน้ำ น้ำที่เราปรุงไว้ น้ำกุ้ง กุ้งฝอย ไชโป๊สับ ไข่ไก่ แล้วก็ผัด ตอนนี้ผัดเส้นเร็วๆเลยนะคะ ผัดเส้นเร็วๆ ไม่งั้นเส้นจะจับตัวเป็นก้อน พอผัดได้ที่สักระยะก็ใส่กุ้งสดไป สามถึงสี่ ตัวต่อจาน ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ผัดอีกนิดนึง เสร็จแล้วก็ตักใส่จานทานได้เลย ปรุงรสด้วยมะนาว พริกป่น ถั่วลิสง ตามใจชอบ อร่อยมากๆค่ะ